สวัสดีครับสวัสดีทุกท่านนะครับผมวันนี้ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง บอเบียดัมซิ่งนะ เอฟ ซี นะก็ ไม่มีอะไรมากมายครับ นี่ มาอัปเดตเจ้าร็อกกี้ครับของปลาเหลาครับนะ ก็ ทำย่นช่วงล้อเสร็จแล้วเรียบร้อยครับ ทำสีคัดสีไปแล้วครับนะ ว้าเสียงเงียบมากครับ ทำสีคัดสีใหม่ขยับช่วงล้อใหม่ครับจากเดิม เต้าแหนบตรงนี้อยู่รูนี้นะครับนี่ขยับมาสามสิบเซนครับ ขยับมาสามสิบเซน เครื่องรถไฟวะ เครื่องรถไฟ นั่นวะ ก็ เสร็จพิธีครับอันนี้เหลือวางกระบะดำแล้วก็ตัดคัสซีช่วงนี้ครับ ตัวนี้ก็รูเต้าแหนบเดิมครับขยับมาตรงนี้ครับนี่สามสิบเซน ให้มันได้ช่วงล้อสามเมตรสามสิบนะครับสามเมตรสามสิบนะครับ ก็สวยงามเลยทีเดียว ซับในเรียบร้อยนะครับ ใส่แผ่นซับในเรียบร้อย นี่เลี่ยมเลย อันนี้ปลาเราซื้อไว้ใช้งานเองครับ ผมเอามาขายต่อแต่ว่าปลาเราซื้อต่อผมไว้ก็เลยไม่ได้ขายอีกครับ ก็ไม่เป็นไรครับ แบ่งปลาก็ ต่อไปก็เป็นของผมเหมือนเดิมแจ้วพี่น้อง โครงการมาตรฐานครับ เสียงเงียบมากอันนี้ติดเครื่องแล้วครับ เสียงนุ่มมากร้อยเก้าห้าคันนี้ เครื่องดีคัสซีสวยครับ ดูตรงคัสซี เนียนๆเลยครับ หายากครับสภาพนี้ กว่าจะได้มาไม่ใช่ เรื่องง่ายๆครับผมไปขับมาจากชลบุรีครับคันนี้วิ่งมาโอ้ ออกจากชลบุรี ตีสามมาถึงบ้านสองโมงครับคันนี้ขับดีมาก ขับดีมาก พอพักก็ใส่เดิมๆไปก่อนครับแต่เสียงนุ่มมาก ภายนงภายในก็ ดูดีเหมือนเดิมครับแค่เบาะขาดครับเดี๋ยวจะเปลี่ยนเบาะใหม่นะครับภายในครบ ครบทุกอย่างเลย วัดรอบก็ขึ้นนะครับ ว้าเสียงนุ่มมากครับ ชอบครับคันนี้ เอ่อ จากเพลาเป็นสองท่อนก็เหลือท่อนเดียวครับตอนนี้เหลือท่อนเดียว เบรกมือก็ใช้ได้ครับใช้ได้ทุกอย่างเลย นะครับนะระบบไฟ ยังเหลือครับเดี๋ยวเราจะเอาไว้ต่อตอนเราใส่กระบะนะครับ หายากครับสภาพนี้ ตรงตรงตรงท้าย แน่นๆครับ อ่ะเดี๋ยวผมจะลองขับดูบางทำไมห้องลอกไงลูก แขวอยู่ข้างคุณน้ำเดี๋ยวผมจะลองขับดู หลังจากที่ขยับช่วงล้อมายังไม่ได้ลองเลยครับ ไปไหน แอร์อะไรครบทุกอย่างครับแอร์ครบนะครับนะ ไฟนี้โชว์ไม่เป็นไรครับมันหลอดค้างครับผมเช็คแล้ว พวงมาลัย power ครับโอ้ ค่อนข้างสมบูรณ์มากครับเบาะขาดอย่างเดียวครับเบาะมันขาด เสีย ด้านหลังก็ ครบๆเลยครับ นี่ลองขับดูเลยครับ โอ้นุ่มมากครับ ว้า ขับดีครับช่วงสั้นครับคันนี้ โอ้ โอ้แต่เบาตูดครับเบาตูด ไม่มีกระบะหน่อยสิเนาะ แรงมากครับผมอย่างชอบเลย ขับง่ายครับ ก็อย่างว่าเนาะสีเนาะรถราคาสองแสนกว่านะครับนะ กลับคืนครับกลับอู่คืน อ่า ถึงอู่ปลาเราแล้วครับ หัวยาวก็ยังไม่ได้ขายครับหัวยาวยังไม่ได้ขายเมื่อเช้าก็ไปจัดมาอีกหนึ่งคันครับ เรียบร้อยครับเข้าอู่เรียบร้อยครับ พร้อมเสิร์ฟครับ ใครสนใจครับนะ สอบถามเข้ามาครับเอาแบบดำหรือเอาแบบไหนครับ แต่ย่นขนาดนี้แล้วก็มีแต่ทำดำนะครับ ทำดำทำรถโม้ปูนได้ครับระยะนี้ เครื่องร้อยเก้าห้า สภาพเทพๆเลย ครับนะ หาที่ไหนไม่ได้อีกแล้วอันนั้นก็ขายแล้วนะครับ สมบูรณ์มากครับสภาพสมบูรณ์มาก เอาโอเคครับ เดี๋ยว โอ้ ยังไม่ได้ยกหัวดูเลย เดี๋ยวจะยกหัวให้ดูเครื่องครับ เอาวะยกกันอยู่ เดี๋ยวจะยกหัวให้ดูเครื่องครับอีกรอบหนึ่งครับรีวิวแบบแรงชัดจัดเต็มครับคันนี้ ระบบสมบูรณ์ครับมีกรองดักน้ำสามตัวนะครับกรองดักน้ำตัวหนึ่งกรองโซล่าอีกสองสามตัวนะครับ เบาเบาเบา นี่ สวยครับเดี๋ยวเลยพี่น้อง เครื่องเครื่องเงียบกริบครับ นุ่มมากครับ ร้อยเก้าห้าครับคันนี้ เครื่องค่อนข้างที่จะสมบูรณ์ครับ จัดโอเคครับเดี๋ยวพอหอมปากหอมคอเนาะสำหรับคลิปนี้ก็ต้อง ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่อง บ.เบียร์ ดั้มซิ่งด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปนะครับเนาะสวัสดีครับ